สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็คืออย่างที่รู้กันช่วงนี้ก็คือมีเชื้อไวรัสโคโรนาระบาดในประเทศไทยเหมือนกันใช่ไหม เราก็เลยต้องอยู่ที่บ้านไปไหนไม่ได้ คือเราจะไม่ไปรับเชื้อจากใครและเราก็จะไม่แพร่เชื้อให้ใคร ก็คือหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ เราก็จะ ช่วยกันรณรงค์นะคะ เพื่อที่จะแบบให้โรคนี้มันหายไปจากประเทศไทยนะคะ ให้ยับยั้งได้อะไรเงี้ย ก็เลยวันนี้ก็เลยอยู่บ้านก็เลยจะมาลองแต่งหน้าดู เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าใช่ไหม แล้วก็พอไปได้ลอนมาม่ามาใหม่ ก็เลยลองทำดูนะคะ เดี๋ยว ไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ ช่วงนี้เขาให้เราอยู่บ้านกันใช่ไหม เราก็ออกไปไหนไม่ได้ พาทุกคนไปเที่ยวไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองแต่งหน้ากันค่ะ ก็คือปกติพลอยเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้าใช่ไหม ก็เลยจริงๆอยู่บ้านไม่ต้องแต่งก็ได้เนาะ แต่แบบก็คืออยากทำคลิปไง ก็เดี๋ยวเรามาลองแต่งหน้ากันเลยดีกว่า แบบเบาๆสบายๆ ก็เดี๋ยวจะแต่งไปแล้วก็บ่นไปนะคะ ไม่เป็นไร ก็ก่อนอื่นก็ใส่บำรุงหน้าพอจะใช้ตัวนี้ คือแต่ก่อนเป็นคนที่หน้าแบบ สิวเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวอยากเอาแบบรูปให้ดูมากเลย แต่มันอยู่ในโทรศัพท์ ก็ให้ดูไม่ได้เนาะ ให้หน้ามันมีความชุ่มชื้น จริงๆเป็นคนหน้าแห้งนะ ครีมก็จะหมด โอ้ย คือใช้จนจะหมดแล้ว เรามาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง คือเราเป็นคนไม่ใช่คนผิวขาวเหมือนคนอื่นใช่ไหม มันก็จะแบบ แต่งแบบยากๆหน่อย บางทีนะ ใช้แป้งอะไรไปอย่างเงี้ยทุกคนหน้ามันก็ เทาๆเนาะ
คือเราจะแค่ทำลาย นวดด้วย แต่งหน้าทำผมสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวทำรอนทำผมใช่ไหมว่าไปได้อะไรนะเขาเรียกว่าลอนมาม่าใช่ไหมเดี๋ยวไปลองทำเลยไม่เคยทำเลย
ก็ รองพื้นเป็นตัวนี้นะคะ รองพื้น จริงๆไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้เนาะ เพราะนิดนึง จะเป็นรอยตรงนี้ใช่ไหม เยอะไปปะเนี่ยพลอย ขอพลอยเอามือเกลี่ยเลยนะ
เนี่ยดูในกล้องเนี่ยมันไม่ค่อยชินเลย มันไม่รู้เลยอะ ใช่ไหม ไม่ขอหากระจกแป๊บนึงนะทุกคนมองไม่เห็นเลยอะ ได้ยัง แป๊บนะไปขอหากระจกแป๊บนึง ขอบตาดำ ขอเติมตรงตานิดนึง
ก็คือเป็นคนขอบตาดำอะไม่รู้ทำไม น่าจะนอนดึกมั้งขอบตาดำก็ต้องเกี่ยวกับนอนดึกไหม ให้เลย
ตรงไหนที่เป็นรอยเยอะเราก็จะใส่ซ้ำเข้าไปนะคะ ให้มันปกปิดนิดนึง ดูดิรอยสิวเยอะมาก
ก็แค่รองพื้นตัวนี้แล้วก็พลอยก็ใช้แป้งของ คิวเพสนะคะ คิวเพสลงเลย ก็ เมื่อก่อนนะเนาะทุกคนแบบวัยทำงานอย่างเราใช่ไหมจะเคยบ่นไหมว่าแบบ อยากอยู่บ้านอยากหยุดอยู่บ้านพักผ่อนอะไรเงี้ย สมใจอยากเลยจ้าไม่มีอะไรทำเลยจ้าคือแบบนี้มันก็ไม่โอเคนะเนาะ คือคิดถึงเพื่อนๆแล้ว เหงาแหละดูออก
เขาให้เราแบบกักตัวอย่างเงี้ยเราก็กักตัวช่วยกันเนาะ จะไม่ดื้อนะคะจะไม่ดื้อไปข้างนอก เพื่อความปลอดภัยของทุกคนและครอบครัวเพราะแบบบางทีเราไม่ได้รู้หรอกว่าเรามีเชื้อหรือเปล่าไม่ใช่แค่แบบกลัวติดจากคนอื่นนะเราต้องป้องกันตัวเองจากคนอื่นด้วย เอาจริงๆทุกคนเนี่ย แต่งหน้าแค่ครึ่งหน้าก็พอเนาะว่าไหม ขอดูในกระจกด้วยนะเพราะว่าในกล้องอย่าลืมทาคอด้วยนะคะดูหน้าลอย ทาคอด้วย ให้ลอยยัง มือสมัครเล่นนะคะ แต่หน้ามันก็แบบ หรือว่าเราเลือก ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรมากเลยในการแต่งหน้าของเรา
ต่อไป เขียนคิ้ว เขียนคิ้วพลอยจะใช้ของ Maresca นะคะ Maresca แต่จำไม่ได้นะว่า สีอะไร
จริงๆเราเป็นคนมีคิ้วอยู่แล้วไง ก็เขียนตามโครงไปเลย เผลอๆบางทีเขียนไม่สวยเท่าโครงที่มีเลยนะ จะไม่ให้มันปีนไปเลยค่ะ คนคือแบบบางร้านอะขายไข่แพงมาก นานเพราะว่าอะไร คิ้วมันไม่เท่ากันใช่ไหมลืมเปิดอีก คือเราก็ไม่ค่อยทำอะไรมากอยู่แล้ว รู้สึกไหมว่ามันไม่เท่ากันแต่เรารู้สึก เท่ายัง แต่คิ้วมันไม่สวยเลยอ่ะคิ้วอ่ะน่าจะหนาไปปะ ไงดี
ได้อะ วันนี้จะใช้ส่วนตากับ ปัดแก้มใช่ไหมจะใช้ของซีวันนานะคะ เหมือนไม่ค่อยได้ใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนแปรงปัดแก้มพอใช้ของ Oriental Princess นะคะ โน้ตหน่อยนะ
ถ้าดูในกล้องก็จะ ไฟมันสว่างไปปะ น่าจะ ไม่ได้มีอะไรมาก อยากทำให้มันธรรมชาติที่สุด มันธรรมชาตินี่วะ อยู่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะก็คือวันนี้ก็เวลาแต่งออกไปเที่ยวไปเดินห้างอะไรนี้ก็จะแค่นี้ประมาณนี้ไม่เยอะ ขอสะบัดนะ ให้มันดูมีมิติ คือกักตัว14 วัน ติดเชื้อเพื่อชาติกัน เราจะขำตัวเองในกล้องเหรอ แต่งหน้าก็อยู่บ้านเนี่ย ปกติเขาปิดตาก่อนใช่ไหม อ๋อลืมไป อายไลเนอร์ใช้ของมิสทีนนะคะ จำไม่ได้ คือเดินไปเจอเป็นแท่งเมจิก มันแห้งเร็วมากเลยนะ คือคอนเทนต์ที่บ้านก็จะประมาณนี้ มากมายไม่ได้ ก็ ช่วงนี้ยังไม่แห้ง ขนตานี่ก็สำคัญมากเลยนะ
ก็จะประมาณนี้เฮ้ยดิฟ จริงๆมันมีของคิวเพจนะ โอเค นี่ ก็แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเรา ประมาณนี้ ต่อไปเราไปทำผมกันดีกว่ามาดูซิว่าลอนมาม่าจะเป็นไงนี่นะคะ อย่างที่บอกซื้อมายังไม่เคยใช้เลย ใช้ไม่เป็นด้วย มาลองไปพร้อมๆกันเนี่ยแหละ เขาแถมกิฟต์มาให้ด้วย ต้องใช้ใช่ไหม
คือ ว่างแหละดูออก เดี๋ยวพอเสียบแล้วเดี๋ยวรอให้ร้อนแป๊บนึงนะคะ มันเป็นไหมอะเป็นอยู่ จริงๆแล้วไม่ต้องใช้กิ๊บก็ได้นะลองดูก่อน พอเราเป็นคนผมตรงอะเราก็อยากให้มันเป็นลอน แต่เราเป็นคนผมอาจจะเป็นเพราะเราผมตรงมากหรือเปล่า ก็เลยไม่ค่อยเป็น หรือเราทำไม่เป็น บางวันก็อยาก stream เกมบางวันก็อยากทำคลิป ได้อยู่นะ เนี่ยมันเริ่มร้อนมากแล้ว เบลอแน่เลย หลายคนก็คงต้องกักตัวอยู่บ้านเนาะแล้วก็หาอะไรทำที่บ้านไปงั้นแหละออกไปไหนก็ไม่ได้เพราะห้องก็ปิดหมดแต่ว่าถึงตัวก็
เสร็จแล้ว โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะคะ ก็คือ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปเที่ยว แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทำกับข้าว วันนี้มาแต่งหน้าเล่น เฉยๆ เนาะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำคัญมากอย่าลืมกด Subscribe นะ ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรกด Subscribe ไว้ก่อน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย